สวัสดีครับพบกับ Zerzis นะวันนี้เราจะพามา Enchant Bed Enchant Bed อย่างแรกนะครับเพื่อนๆ spawn เรือออกมาสักคันหนึ่งนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมุ่งหน้าไปที่เกาะที่มันใช้ Enchant นั่นเองนะ อย่างแรกเราขี่เรือออกมาก่อนนะครับเราต้องดูก่อนว่ามันมีอะไรโผล่บ้าง Esoteric Depth นะฮะมาที่นี่เลยนะ ไหนเกาะนี้อยู่ไหน รูปร่างหน้าตาเกาะก็จะประมาณนี้นะ โอ้ยเป็นน้ำเป็นน้ำช่วงนี้ฝนตกด้วยนะเนี่ย ปึ๊บ เข้าไปดู เข้าไปดู ลงเข้าไปนะลงเข้าไปข้างล่างเลย มุดลงไป อุ้ย Pay Elevator Fee คืออะไรอะ นี่ไง ลงลิฟต์ลงไปนะ ลงลิฟต์ลงไปแล้วนี่ฮะ นี่ทางอยู่ข้างหน้านี่เองนะฮะ เดินไปวิ่งไปก็ได้นะครับ นี่จะมีแท่นอยู่ข้างหน้านี้นะฮะ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องถือก็คือ หินนะหิน บึ๊บ โอ้โห ก็คือเนี่ยครับมันจะติดไอ้เบ็ดแรกที่เราใส่นะฮะ นี่ได้30ลักถ้าเรายังไม่พอใจเราก็ใส่หินก้อนต่อไปนะฮะ บึ๊บ คูณ EXP นะมา ไปกันต่อ วางหินนะครับ Big Hunter ว่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ดีเปล่า อันนี้ดีเปล่า ดูตรงนี้นะ Mutation Increase Active นะครับ เฮ้ย Big Hunter ว่ะ เฮ้ยผมเอาตัวนี้แหละ โอเคผมได้แล้วเนี่ย เบ็ดแจ่มๆนะฮะเบ็ดแจ่มๆแล้วก็ ใส่เป็น skin อันนี้นะฮะ Equip Skin นี่เป็นไงแล้วโอเคหลักการง่ายๆก็คือวางหินไว้ตรงนี้นะแล้วก็กด E แล้วก็ใส่เบ็ดที่เราต้องการ Enchant นะ หลังจากนั้นมันก็จะได้ Enchant ขึ้นมานั่นเองนะใครชอบใจหรือคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กับ Zerzis ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Zerzis ไปแล้ว bye bye